สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับตาหมานหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับวันนี้วันพฤหัสที่ 6 มีนาคม 2568 ครับมีฟุตบอลดีๆมาฝากเหมือนเดิมครับ7คู่เน้นๆครับทีเด็ดที่ตาหมานจะมาวิเคราะห์ให้นะครับวันนี้จะเป็นคิวของยูโรป้าลีกบ้างนะครับมีทั้งถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ครับแต่วันนี้เราจะเลือกไว้ที่ถ้วยใหญ่นะครับเพราะว่าแค่ถ้วยใหญ่ก็หลายคู่แล้วครับวันนี้ ข้อมูลสดใหม่อัปเดตใหม่ทุกวันแน่นอนครับไม่เชื่อเข้ามาลองดูนะครับมาติดตามตาหมานได้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟังทัศนคติต่างๆหรือว่าบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับตาหมานมีกลุ่มดีๆมาแนะนำนะครับเป็นกลุ่มของตาหมานเองนะครับ กลุ่มนี้ครับจะมีฟุตบอลเดินให้ตลอดนะครับมีบอลชุดโครงการครับบอลเดี่ยวนะครับแล้วก็มีการประกันบอลตายให้ด้วยนะครับถ้าบอลที่เราให้ไปนะครับเกิดตายครับไม่ได้เงินนะครับวันรุ่งขึ้นสามารถเคลมได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมดีๆครับแจกเสื้อฟุตบอลสวยๆนะครับเสื้อทีมสโมสรที่คุณชื่นชอบนะครับ มีแจกในกลุ่มแน่นอนครับติดตามตาหมานได้เลยนะครับถ้าใครอยากเข้าร่วมกลุ่มนะครับดูที่ลิงก์ที่ตาหมานปักหมุดไว้ใต้วิดีโอได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องตาหมานไว้ด้วยนะครับและฝากบอกต่อเพื่อนๆให้ด้วยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาครับวันนี้เรามาเริ่มที่เกมคู่แรกเลยกันนะครับ เกมคู่แรกนะครับเป็นเกมระหว่างเรอัลโซซิดัดครับทีมจากลีกสเปนนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยักษ์หลับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีครับ มาดู head to head ที่เคยเจอกันมานะครับ5เกมหลังสุดนะครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอาชนะไปได้2ครั้งนะครับแล้วก็เป็นเรอัลโซซิดัดชนะได้1ครั้งครับอีก2เกมแล้วก็เสมอกันไปนะครับ ส่วนเกมล่าสุดนะครับก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบุกมาชนะเรอัลโซซิดัดได้ในเกมยูโรป้าลีกนะครับ ในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ครับก็นานมาแล้วครับหลายฤดูกาล ก็เป็นแมนยูครับทำได้ดีกว่าครับดูจากโดยรวมแล้วเพราะว่าเอาชนะได้มากกว่า1ครั้งนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดของทั้ง2ทีมนะครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลโซซิดัดครับ5เกมหลังสุดครับเอาชนะได้2ครับแล้วก็แพ้ไปถึง3ครับเรียกได้ว่า2เกมล่าสุดนั้นสะดุดแพ้อย่างเดียวเลยครับเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนบาร์เซโลนาครับจ่าฝูงจากลีกสเปนนะครับแพ้ไป4-0หาทางกลับบ้านไม่เจอครับและทำให้เสียความมั่นใจแน่นอนครับสำหรับเรอัลโซซิดัด ส่วนผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ5เกมหลังสุดครับพวกเขาชนะได้2ครับเสมอ2แล้วก็แพ้1ครับเรียกได้ว่าฟอร์มช่วงหลังก็ยังลุ่มๆดอนๆนะครับมีชนะบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะหนักไปทางเสมอครับเกมล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเสมอกับฟูแล่มไป1-1ครับในเกม FA ครับของอังกฤษครับและพลาดท่าแพ้จุดโทษไปครับทำให้ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายครับสำหรับผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับฝั่งเจ้าบ้านครับเรอัลโซซิดัดผู้รักษาประตูใช้เป็นเรมิโลครับแบ็คขวาใช้เป็นอาราบูลูนะครับแบ็คซ้ายใช้เป็นจาวี่โลเปสครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเอสตอนโดครับยืนคุมแนวหลังให้นะครับแดนกลางวันนี้จะใช้เป็นซูเบนเมนดี้ครับกองกลางตัวเก่งของทีมครับยืนคู่กับปาโบมาตินครับแนวรุกวันนี้จะใช้เป็นเซอร์จิโอโกเมสครับยืนทางฝั่งขวาครับแล้วก็หน้าเป้านี้ใช้เป็นโอริโอคาสันนะครับโอ้โหกองหน้าตัวเก่งอยู่ครบครับวันนี้ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนกันบ้างครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผู้รักษาประตูประกอบด้วยอันเดโอนาน่าครับแบ็คขวาใช้เป็นมัตไชเดลิกครับเซนเตอร์ฝั่งซ้ายใช้เป็นเรนี่โยโรครับเซนเตอร์แบ็กตัวกลางใช้เป็นแฮร์รี่แม็กควายครับ แล้วก็ตัวของกลางครับจะใช้เป็นบูโน่เฟอร์นันเดสครับยืนประสานงานร่วมกับมานูเอลอูกาเต้ครับวิงขวาใช้เป็นมัสราอุยครับวิงซ้ายใช้เป็นดีโก้ดาโลครับ ส่วนสามประสานแดนหน้าวันนี้ใช้เป็นโจชัวเซอร์เซ่ครับยืนทางขวาครับคริสเตียนเอริกเซนวันนี้ได้ขยับไปยืนทางฝั่งซ้ายเลยนะครับเป็นเล่นเกมแนวรุกนะครับส่วนหน้าเป้านี้ใช้เป็นเจ้าสากกระเบือครับอย่างรามอสไฮรุนครับโอ้โหยังได้ลงครับเกมนี้ ส่วนแฮนดิแคปนะครับเปิดมาครับเกมคู่นี้ครับเป็นฝั่งเจ้าบ้านครับเรียลโซซิดัดครับเป็นต่ออยู่ที่ 0.5 นะครับเรียกได้ว่าฟอร์มก็ไม่ค่อยดีนะครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านวันนี้นะครับ ก็ยังเชื่อมั่นว่าเรียลโซซิดัดจะไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ ผู้มาเยือนก็ฟอร์มย่ำแย่ครับแต่ยังฟอร์มดีกว่าครับในการเจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับ เกมนี้ครับตะหมานมั่นใจครับเชียร์ไปทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะบุกมาไม่แพ้แน่นอนครับลองไปเลยครับ 0.5 ครับแมนยูมีชัยแน่นอนครับวันนี้รับประทานหวานเจี๊ยบครับ ไปที่สกอร์0ครับคาดว่าจะยิงกันเยอะครับเชียร์ไปที่แมนยูนะครับ ส่วนเกมคู่ต่อไปนะครับเป็นเกมเอเซอักมาครับทีมดังจากลีกฮอลแลนด์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีเหมือนกันครับ มาดู Head to Head ครับคู่นี้เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวนะครับเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเอาชนะไปได้1-0ในเกมยูโรป้าลีกนี่แหละครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วครับ ทำให้การเจอกันครั้งนี้ก็สเปอร์ดูดีกว่าครับเพราะว่าชนะไป1เกมครับ ส่วนฟอร์มการเล่น5นัดของทั้ง2ทีมนะครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างเอแซอักมานะครับ5เกมหลังสุดเขาชนะได้2ครับเสมอ2แพ้1ครับเรียกได้ว่าฟอร์มก็สม่ำเสมออยู่ครับส่วนมากจะเสมอแล้วก็ชนะครับแต่เกมล่าสุดนั้นสะดุดครับแพ้ครับบุกไปเยือนฮีเลนวีนครับแพ้ไป3-1ครับทำให้พลาดแต้มอย่างน่าเสียดายครับสำหรับเกมในลีกครับเอแซอักมา ส่วนผู้มาเยือนอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้2เช่นกันครับแต่ว่าแพ้ไปถึง3ครับ ฟอร์มก็ขึ้นลงๆครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปในเกมในลีกครับ0-1ทำให้พลาด3แต้มไปอย่างน่าเสียดายครับสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับวันนี้มาดูที่ฝั่งเอแซอักมาเจ้าบ้านก่อนนะครับ แบ็คขวาครับใช้เป็นเซยะมิกุระนะครับแล้วก็แบ็คซ้ายใช้เป็นวูฟครับเซนเตอร์แบ็คใช้เป็นโกสครับยืนคู่กับเพเนตราครับส่วนแดนกลางวันนี้ใช้พีคูปไมเนอร์ครับยืนคู่กับเบลลิกนะครับ แนวรุกวันนี้จะมีโปกูครับยืนฝั่งขวาครับแล้วก็เลโดยืนฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นทรอยแพรลอตครับศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมครับลงยิงลาดตะข่ายครับ ส่วนทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์กันบ้างนะครับผู้รักษาประตูประกอบด้วยวิคาริโอครับแบ็คขวาใช้เป็นเปโดปอโลครับแบ็คซ้ายใช้เป็นอูโดกี้ครับเซนเตอร์แบ็ก2คนจะใช้เป็นเควินเดนโซครับยืนคู่กับแอชลีย์เกย์ครับส่วนแดนกลาง3คนครับประกอบด้วยเจมส์เมดิสันนะครับหายเจ็บกลับมาแล้วลงตัวจริงแน่นอนครับแล้วก็โรดิโกเบนทากูครับ อีกคนนึงก็เป็นลูคัสเบิร์กวาลนะครับ ส่วนแนวหน้าครับแนวรุกครับ3 ตัวบนนะครับเป็นนานจอห์นสันครับยืนฝั่งขวาครับโอโดเบิร์ตครับยืนฝั่งซ้ายแล้วก็มาติสเตลครับกองหน้าตัวเป้าวันนี้ครับที่ยืมตัวมาจากบาเยิร์นมิวนิกครับ ส่วนแฮนดิแคปนะครับคู่นี้เปิดมาเป็นฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ มาเป็นต่ออยู่ที่ 0.5 นะครับเรียกได้ว่าครับฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับทีมผู้มาเยือนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์แถมยังมาเป็นต่อด้วยเอแซอักมาก็ไม่ขี้เหร่นะครับถ้าเล่นในบ้านนี่ถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเกมนี้ตะหมานมั่นใจนะครับใช้เชียร์ไปที่เอแซอักมาครับเพราะว่าได้เล่นในบ้านตัวเองแล้วก็ได้กำลังใจจากเสียงเชียร์ของแฟนบอลตัวเองด้วยนะครับให้ลองมาเลยครับ 0.5 ครับเชียร์ไปที่เอแซอักมาครับแล้วเกมนี้คาดว่าจะยิงกันน้อยครับให้ไปที่สกอร์ต่ำนะครับ ส่วนเกมคู่ต่อไปครับเป็นเกมระหว่างสเตอัวบูคาเรสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนโอลิมปิกลียงครับทีมดังจาก ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีครับ เกมคู่นี้ครับ Head to Head ไม่เคยเจอกันมานะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เคยเจอกันครับสำหรับเกมคู่นี้ครับลียงกับสเตอัวบูคาเรส ส่วนฟอร์มการเล่น5นัดของทั้ง2ทีมครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างสเตอัวบูคาเรสนะครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้4เกมนะครับก็เสมอแค่เกมเดียวครับก็เป็นเกมล่าสุดนะครับที่สะดุดเสมอไปครับเกมในลีกครับ เรียกได้ว่าฟอร์มกำลังดีสุดๆเลยครับสำหรับสเตอัวบูคาเรสเจ้าบ้านนะครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนครับอย่างโอลิมปิกลียงครับ5เกมหลังสุดชนะได้3ครับแล้วก็แพ้ไป2ฟอร์มก็ขึ้นลงๆครับแต่เกมล่าสุดนั้นก็เรียกความมั่นใจกลับมาได้ครับเปิดบ้านเอาชนะแบรดไปได้2-1เก็บ3แต้มไปได้ครับเกมในลีกครับ ส่วนผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับสเตอัวบูคาเรสแบ็คขวาใช้เป็นเคลตูครับแล้วก็มีเซนเตอร์แบ็กอย่างดาว่าครับยืนคุมแนวรับส่วนแดนกลางวันนี้ใช้เป็นชิลิเชสนะครับยืนคู่กับไอเดียนซุสนะครับเป็น2กองกลางนะครับที่คอยปั้นเกมรุกนะครับส่วนแนวรุกวันนี้ใช้เป็นธานาเซ่นะครับยืนปั้นเกมแนวรุกกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นจีออกีต้าครับกองหน้าตัวเก่งของทีมครับสำหรับสเตอัวบูคาเรส ส่วนผู้มาเยือนอย่างโอลิมปิกลียงครับประกอบด้วยผู้รักษาประตูครับเปอร์รี่ครับแบ็กซ้ายใช้เป็นมิเลนไนครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเอ็นเกคิเต้ครับยืนคู่กับมาต้าครับส่วน2กองกลางวันนี้ใช้เป็นเทสมันครับยืนคู่กับโตริโซครับ แนวรุกวันนี้จะใช้เชอร์กี้ครับยืนฝั่งขวาครับแล้วก็มีเจียโก้อาเมนดาครับยืนเป็นกองหน้าตัวต่ำครับคอยปั้นเกมให้ศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างอเล็กซานเดอร์รากาเซตนะครับกองหน้าตัวเก่งของทีมครับลงลาตะข่ายวันนี้ครับ ส่วนแฮนดิแคปเปิดมาครับคู่นี้เป็นโอลิมปิกลียงครับผู้มาเยือนครับบุกมาเป็นต่อที่ 0.5 นะครับ เกมนี้ครับมองดูแล้วครับว่าชื่อชั้นนักเตะครับของลียงนะครับดูดีกว่าครับแล้วก็ด้วยชื่อชั้นของทีมฟอร์มของทีมตอนนี้ก็ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เกมนี้ครับแม้ว่าสเตอัวบูคาเรสจะเล่นในบ้านครับแต่ว่าเกมในลีกครับก็ เป็นลีกที่แตกต่างกันนะครับลียงน่าจะเคี่ยวกว่าหมานมั่นใจครับวันนี้ลียงครับจะบุกมาชนะไปได้ก่อนครับในเกมนัดแรกให้เชียร์ไปทางโอลิมปิกลียงครับต่อไปเลยครับ 0.5 ครับแต่คาดว่าจะยิงกันน้อยนะครับวันนี้ให้ไปที่สกอร์ต่ำครับ ส่วนเกมคู่ต่อไปนะครับเป็นเกมระหว่างเฟเนบาเช่ครับทีมดังจากตุรกีครับเปิดบ้านรับการมาเยือนกลาสโกเรนเจอร์ครับทีมจากสกอตแลนด์ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีครับ เกมคู่นี้ครับเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกครับยังไม่เคยเจอกันมาครับ head to head ก็ยังไม่มีครับเกมคู่นี้ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดของทั้ง 2 ทีมนะครับมาเริ่มมาที่เจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่นะครับ5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้3เลยครับแล้วก็เสมอ 2 เรียกได้ว่าฟอร์มดีจัดๆครับตอนนี้ไม่มีแพ้เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะอารัญญาสปอร์ไปได้ครับ3-0ครับยิงไปถล่มทลายครับเรียกได้ว่าเก็บความมั่นใจได้เต็มเปี่ยมแล้วก็เก็บ3คะแนนเข้ามือตัวเองได้แน่นอนครับสำหรับเฟเนบาเช่ฟอร์มมาแล้วมั่นใจสุดๆครับ ส่วนผู้มาเยือนครับอย่างกลาสโกเรนเจอร์ครับ5เกมหลังสุดครับชนะกับแพ้สลับกันครับเป็นชนะไป2ครับและส่วนมากชนะแล้วก็แพ้ไป3ครับชนะแพ้ชนะแพ้สลับกันไปเรื่อยครับเกมล่าสุดนั้นก็เปิดบ้านแพ้ให้กับมาเชเวลไปครับเกมในลีกครับ1-2ทำให้พลาด3แต้มอย่างน่าเสียดายครับสำหรับกลาสโกเรนเจอร์ครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับมาที่ฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะครับ แบ็คขวาครับจะใช้เป็นมูเดลนะครับแล้วก็มีเซนเตอร์แบ็กอย่างมิลานสกิเนียครับกองหลังตัวเก๋าครับยืนคุมแนวรับให้ส่วนแดนกลางนี้ใช้เป็นเฟร็ดครับอดีตเด็กแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยืนคู่กับฟิลิปโคสนิกครับ แล้วก็แนวรุกครับวันนี้จะใช้เป็นดูซานทาดีครับยืนปั้นเกมรุกให้กับกองหน้า2คนอย่างเอนเนซูรี่ครับยืนคู่กับเอดิเชโก้ครับเป็นกองหน้าตัวเป้าตัวเก่งของทีมครับลงล่าตะข่ายแน่นอนครับ ส่วนทางด้านกลาสโกเรนเจอร์ครับผู้มาเยือนผู้รักษาประตูประกอบด้วยแจ็คบัตแลนด์ครับแบ็คขวาใช้เป็นยิลมาสครับแบ็คซ้ายใช้เป็นเจฟครับ ส่วนเซนเตอร์ครับใช้เป็นพรอปเปอร์นะครับเป็นตัวยืนบัญชาเกมตัวสุดท้ายนะครับส่วนแดนกลางครับวันนี้จะใช้เป็นลัสกินครับยืนคู่กับดิเมนเด้ครับโอ้โหสองกองกลางตัวเก่งครับหน้าเป้า2คนจะใช้เป็นอีกามันเด้ครับยืนคู่กับเดสเซอร์ครับกองหน้าตัวเก่งของทีมครับลงล่าตะข่ายวันนี้นะครับ ส่วน head to head นะครับคู่นี้เปิดมาครับเป็นฝั่งเฟเนบาเช่ครับเป็นต่ออยู่ที่ 1.0 นะครับ เกมนี้ครับตะหมานเชื่อมั่นว่ากัสโกเรนเจอร์ครับบุกมาเยือนเกมนี้ต้องเน้นแน่นอนครับแม้ว่าเฟเนบาเช่จะแข็งแกร่งครับในเกมเล่นในบ้านแต่เชื่อว่าเรนเจอร์ครับก็จะไม่ย่อท้อครับ มาเป็นรองครับแต่ว่าเกมนี้ก็ต้องเอาแต้มกลับบ้านแน่นอนเพื่อความได้เปรียบในเกมนัดต่อไปนะครับเกมนี้ตะหมานให้เชียร์ไปทางเรนเจอร์ครับต่อลองไปเลยนะครับ 1.0 ครับเรนเจอร์จะไม่แพ้แน่นอนครับไปที่สกอร์สูงนะครับคาดว่าจะยิงกันเยอะครับแต่เรนเจอร์ไม่แพ้ครับ เกมคู่ต่อไปครับเป็นเกมระหว่าง AS โรม่าครับทีมจากกันโชเซเรียอาอิตาลีครับเปิดบ้านรับการมาเยือนแอตเลติกบินเบาครับจากลีกสเปนนะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตี 3ตรงครับ มาดู head to head ที่เคยเจอกันนะครับ2ทีมนี้นะครับ เจอกันแค่2ครั้งนะครับก็เป็นโรม่าครับทำได้เสมอกันไป1ครั้งแล้วก็แอตเลติกบินเบาเสมอกันไป1ครั้งเรียกได้ว่าผลงาน โดยการเจอกันมา head to head นะครับเสมอกันไปครับเพราะว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดของทั้ง 2 ทีมครับฟอร์มล่าสุดนะครับ มาที่ฝั่งโรม่าครับเจ้าบ้านครับ 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้ 4 เลยครับแล้วก็เสมอ 1 ครับเรียกได้ว่า 4 เกมล่าสุดนั้นชนะรวดครับไม่มีแพ้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะโคโม่ไปได้2-1ครับเก็บแต้มไปได้นะครับ3 แต้มเต็มครับเกมในลีกครับความมั่นใจกำลังดีสุดๆครับสำหรับโรม่าส่วนผู้มาเยือนครับอย่างบิลเบานะครับ5 เกมหลังสุดก็ชนะ 2 ครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 ครับเรียกได้ว่าฟอร์มก็ใช้ได้เหมือนกันครับแต่เกมล่าสุดนั้นบุกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดครับเล่นเกมลีกครับแพ้ไป1-0ทำให้พลาดแต้มไปอย่างน่าเสียดายครับสำหรับบิลเบานะครับแล้วก็เสียความมั่นใจไปหน่อยนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับฝั่งเจ้าบ้านครับโรม่าผู้รักษาประตูใช้เป็นสวีล่าครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็ก3คนใช้เป็นเซลิกครับยืนคู่กับมาชินี่แล้วก็มีเอนดิก้าครับอีก1คนครับเป็น3ประสานแนวหลังนะครับส่วนแดนกลางนี้ใช้เป็นมานูโคเน่ครับยืนคู่กับเรอันโดปาเรเดสครับกองกลางตัวเก่งแล้วก็มีตัวทำเกมลุกอย่างเปาโลดิบาล่านะครับยืนคู่กับเลซันโดเปยากินี่ครับส่วนหน้าเป้านี้ใช้เป็นโชมูรูรอฟครับโอ้โหกองหน้าตัวเก่งครับตัวหลักอยู่กันครบครับวันนี้สำหรับโรม่าเจ้าถิ่น ส่วนผู้มาเยือนนะครับวันนี้อย่างบินเบานะครับผู้รักษาประตูประกอบด้วยอูไนซิมอนครับแบ็คขวาใช้เป็นโกราซาเบลครับแบ็คซ้ายใช้เป็นเบลิเช่ครับ ส่วนเซนเตอร์2คนครับจะใช้เป็นอาวาเลสยืนคู่กับดานี่วิเวียนครับเป็นตัวรับครับให้วันนี้ ส่วนแดนกลางครับจะมีอูไนโกเมสครับเป็นตัวปั้นเกมลุกครับปีกซ้ายใช้เป็นนิโก้วิลเลียมครับปีกขวาใช้เป็นอิกกี้วิลเลียมครับคู่พี่น้องครับตัวนี้2ตัวนี้มหาปลัยจริงๆครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นอเล็กซานเดอร์เบเลนกัวครับโอ้โหก็หน้าตัวเก่งก็อยู่ครบเหมือนกันครับสำหรับบินเบาผู้มาเยือนครับ ส่วนแฮนดิแคปคู่นี้นะครับเปิดมาเป็นฝั่ง AS โรม่าครับเป็นต่ออยู่ที่ 0.25 ครับ แม้ว่าโรม่าครับกำลังฟอร์มดีครับตอนนี้เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งครับ แต่ตหมานเชื่อมั่นว่าทีมจากสเปนครับก็ไม่หมูเหมือนกันนะครับอย่างบินเบาครับ ครั้ง2ครั้งครับที่เคยเจอกันมาก็ทำกันได้เสมอครับแต่เกมนี้ครับบินเบาต้องมาเน้นผลแน่นอนครับเพราะว่าถ้าอยากจะผ่านเข้ารอบต่อไปตอนนี้ตหมานให้เชียร์ไปเลยครับแอตเลติกบินเบาครับไม่แพ้แน่นอนครับลองไปเลยครับ 0.25 และเชื่อว่าเกมนี้จะยิงกันเยอะแน่นอนครับให้ไปที่สกอร์สูงครับเชียร์ไปที่บินเบานะครับเชื่อตหมานหวานเจี๊ยบแน่นอนครับ เกมคู่ต่อไปครับมาเป็นเกมระหว่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับทีมจากลีกฮอลแลนด์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับจากเยอรมนีครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตี 3ตรงนะครับ มาดู head to head ที่เคยเจอกันมานะครับเคยเจอกันมา1ครั้งเนี่ยครับเป็นอาแจกนะครับเปิดบ้านชนะไปได้2-1ครับแต่เกมนั้นเป็นแค่เกมกระชับมิตรสโมสรครับก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายครับก็เจอกันไปแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับ2ทีมนี้ ส่วนฟอร์มการเล่น5นัดของทั้ง2ทีมนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้4นะครับแล้วก็แพ้ไป1เกมเท่านั้นครับเรียกได้ว่าฟอร์มนั้นดีสุดๆครับสำหรับเจ้าบ้านเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนอเมเล่ซิตี้ครับเล่นในลีกครับไปเชือดมาได้1-0ครับเก็บ3แต้มเต็มกลับบ้านได้ครับสำหรับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วก็มีความมั่นใจพร้อมแน่นอนครับ ส่วนผู้มาเยือนครับไอแทรคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเกมหลังสุดครับชนะได้1เท่านั้นครับแล้วก็เสมอ2แพ้ไป2ครับซึ่ง2เกมล่าสุดครับก็บุกไปแพ้ให้กับทีมใหญ่ๆอย่างอันดับ1อันดับ2ครับของลีกครับอย่างไบเยิร์นมิวนิกกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับก็เข้าใจได้นะครับโดนไปทีมละ4เม็ดครับเรียกได้ว่าเต็มอิ่มกันไปเลยครับเกมล่าสุดก็ เปิดบ้านแพ้ให้เลเวอร์คูเซ่นไป 4-1 ครับเรียกได้ว่าหาทาง กลับตัวไม่อยู่ครับเก็บทรงไม่อยู่เลยครับสำหรับไอแทรคแฟรงก์เฟิร์ตครับก็เสียความมั่นใจไปด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของฝั่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเจ้าถิ่นครับผู้รักษาประตูจะใช้เป็นมาติอุสนะครับแบ็คขวาใช้เป็นกีอีนะครับแบ็คซ้ายใช้เป็นฮาโตะครับส่วนเซนเตอร์2คนครับใช้เป็นบาสครับยืนคู่กับลูกานี่ครับแล้วก็กองกลางเขาจะมีคลาเซนครับยืนบัญชาเกมคู่กับเชลเลอร์ครับส่วน3ประสานแดนหน้าใช้เป็นสตีเวนเบิร์กกุยครับยืนฝั่งขวาแล้วก็มิก้ากอสครับยืนฝั่งซ้ายหน้าเป้านี้ใช้เป็นไบรอันบ๊อบบี้ครับโอ้โหลงบัญชาเกมครับสำหรับบ๊อบบี้ลงลาตะข่ายวันนี้ ส่วนทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผู้รักษาประตูประกอบด้วยเควินทรัปครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็ก3คนเขาจะประกอบด้วยจีเต้ครับแล้วก็มีโรบินโคชครับอีก1คนก็เป็นคริสเตนเซนครับโอ้โห3ประการหลังอยู่กันครบครับสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตแดนกลางครับวันนี้จะบัญชาเกมด้วยมาริโอกอสเซ่ครับยืนคู่กับอูโก้รัสสันครับฝั่งซ้ายจะใช้เป็นบราวน์ครับยืนแล้วครับแล้วฝั่งขวาใช้เป็นอังเกอร์คนาฟครับโอ้โหเรียกได้ว่าชุดก็อยู่กันครบนะครับชุดใหญ่กองหน้าตัวเป้า2คนครับใช้วาฮีครับยืนคู่กับตัวเก่งอย่างฮูโก้อิกิติเก้ครับกองหน้าตัวเป้าที่ก็กำลังฟอร์มร้อนแรงครับตอนนี้ ส่วนทางด้านแฮนดิแคปเปิดมาครับเกมคู่นี้ครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเป็นราคาเสมอนะครับ ตาหมานเชื่อมั่นว่าไอแทรคแฟรงก์เฟิร์ตครับจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้แน่นอนครับถ้าอยากเข้ารอบต่อไปนะครับเกมนี้ครับต้องเอาครับสำหรับไอแทรคแฟรงก์เฟิร์ตตาหมานก็แอบเชียร์นะครับ ให้เชียร์ไปทางไอแทรคแฟรงก์เฟิร์ตครับเกมนี้ครับไม่แพ้แน่นอนครับเผลอๆจะบุกมายัดเยียดความปราชัยให้ได้ด้วยนะครับเกมนี้เชียร์แฟรงก์เฟิร์ตครับแล้วก็ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับ ดูเกมคู่สุดท้ายครับที่จะนำมาวิเคราะห์กันนะครับเป็นเกมระหว่างวิกตอเรียเพลเซนนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนลาซิโอครับทีมดังจากคันโชเซเรียอาอิตาลีครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 3:00 ตรงครับ มาดู head to head ครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่เคยเจอกันนะครับที่เราจะเตะกันไว้เนี่ยครับ มาดูฟอร์มการเล่น5นัดของทั้ง2ทีมนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างวิกตอเรียเพลเซนนะครับ5เกมหลังสุดครับพวกเขาชนะได้4เลยนะครับแล้วก็เสมอไม่มีครับแพ้ไป1เกมนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มกำลังจัดจ้านครับชนะรวดๆครับเกมล่าสุดก็เล่นในลีกครับบุกไปชนะมาได้2-0เก็บ3แต้มได้ครับแล้วก็มั่นใจแน่นอนครับสำหรับเจ้าถิ่นอย่างวิกตอเรียเพลเซน ส่วนทีมเยือนอย่างลาซิโอครับทีมดังจากอิตาลีครับ5เกมหลังสุดก็เสมอ2ครับชนะ2แล้วก็แพ้1ครับฟอร์มก็ขึ้นลงๆครับแต่เกมล่าสุดนั้นก็ บุกไปชนะเอซีมิลานมาได้2-1ครับทำให้เรียกความมั่นใจกลับมาได้แล้วก็ได้แต้มสำคัญครับเกมในลีกครับสำหรับลาซิโอ ส่วนผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับสำหรับเจ้าถิ่นครับอย่างวิตอเรียเพเซนครับ เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นจาเมลกาครับยืนคู่กับปาลิสกาครับยืนคุมแนวรับกันครับ2คนนี้แล้วก็มีแดนกลางอย่างเมมิกซ์ครับยืนคู่กับคาดูครับแล้วก็มีคาวักเป็นตัวปั้นเกมลุกครับส่วนตัวแดนบนครับที่ทำเกมครับก็จะมีซุสครับยืนคู่กับดูโรซิมี่ครับแล้วก็มีวีด้าครับเป็นตัวหน้าตัวเป้าครับวันนี้คอยล่าตาข่ายทีมเยือนครับอย่างลาซิโอ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างลาซิโอครับผู้รักษาประตูประกอบด้วยอีวานโปเวเดลครับแบ็คขวาใช้เป็นมูลสิกครับแบ็คซ้ายใช้เป็นทาวาเลส ส่วนเซนเตอร์แบ็ก2คนใช้เป็นกีกอตครับยืนคู่กับกีล่าครับ แดนกลางนี้ใช้เป็นโลเวลล่าครับยืนคู่กับเกนดูซี่ครับเด็กเก่าจากอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็แนวรุกวันนี้จะใช้เป็นซักคันยี่ครับยืนทางฝั่งซ้ายอิซักเซนยืนทางฝั่งขวาครับแล้วก็วูเลเดียครับยืนเป็นกองหน้าตัวต่ำครับหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นโรมชัวน่าครับโอ้โหกองหน้าตัวเก่งเหมือนกันครับสำหรับลาซิโอครับผู้มาเยือน มาดูแฮนดิแคปครับคู่นี้เปิดมาครับเป็นฝั่งลาซิโอครับเป็นต่อที่ 0.5 ครับ เกมนี้ครับด้วยชื่อชั้นนักเตะแล้วก็ชื่อชั้นของทีมครับลาซิโอดูดีกว่าครับแม้ว่าวิกตอเรียเพลเซนจะได้เปรียบจากการเล่นในบ้านและฟอร์มช่วงหลังกำลังดีครับแต่มาตรฐานของลีกนั้นต่างกันนะครับทีมจากอิตาลีต้องบุกมาชนะได้แน่นอนครับตำหมานเชื่อมั่นครับวันนี้ให้เชียร์ไปที่ลาซิโอครับต่อไปเลยครับ 0.5 แล้วก็คาดว่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับวันนี้ให้ไปที่สกอร์สูงครับ ก็จบลงแล้วครับ7คู่ที่นำมาวิเคราะห์ให้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบนึงแล้วกันครับ เกมคู่แรกครับเป็นเรียลโซซิดัดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกมคู่นี้เตะในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีครับตหมานให้เชียร์ไปทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลองไปเลยครับ 0.5 ครับคาดว่าจะยิงกันเยอะครับสกอร์สูงเป็นแมนยูไม่แพ้ครับเกมนี้เสมอกันไป2-2ครับ ส่วนเกมคู่ต่อไปครับเป็นเอแซคอาร์มาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนสเปอร์ครับเกมนี้เริ่มเตะในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีครับให้เชียร์ไปทางอักมาครับลองไปเลยครับ 0.5 ครับแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำครับคาดว่าวันนี้จะเสมอกันไปครับ0-0ครับ แล้วก็คู่ต่อไปครับเป็นสเตวัวบูคาเรสครับเตะกับโอลิมปิกลียงครับเกมคู่นี้เตะในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีครับให้เชียร์ไปทางโอลิมปิกลียงครับต่อไปเลยครับ 0.5 ครับแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำครับคาดว่ายิงกันน้อย สกอร์ที่คาดครับเป็นลียงชนะ1-0ครับก็เกมต่อไปครับเป็นเฟเนบาเช่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนกลาสโกเรนเจอร์ครับเกมคู่นี้เตะในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีเช่นกันครับให้เชียร์ไปทางกลาสโกเรนเจอร์ครับลองไปเลยครับ 1.0 ครับก็ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงกันเยอะครับเกมนี้ครับคาดว่ากลาสโกเรนเจอร์จะบุกมาชนะได้3-1ครับ ส่วนเกมคู่ต่อไปครับเป็นเอสโรมาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนบินเบาครับทีมจากสเปนเกมคู่นี้เตะในเวลาตี 3ตรงครับสมานให้เชียร์ไปทางแอตเลติกบินเบาครับลองไปเลยครับ0-0.5 ครับแล้วก็ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงกันเยอะครับเกมคู่นี้จะจบเสมอที่2-2ครับ แล้วก็คู่ที่6ครับเป็นอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับเปิดบ้านรับการมาเยือนไอแจ็คแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเกมคู่นี้เตะในเวลาตี 3ตรงครับให้เชียร์ไปทางไอแจ็คแฟรงก์เฟิร์ตครับราคาเสมอครับไปที่สกอร์0ครับคาดว่าเกมนี้ไอแจ็คแฟรงก์เฟิร์ตจะบุกมาชนะได้3-1ครับ คู่สุดท้ายครับเป็นเกมระหว่างวิตอเรียเพลเซนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนลาซิโอครับเกมคู่นี้เตะในเวลาตี 3ตรงครับให้เชียร์ไปทางทีมเยือนครับอย่างลาซิโอครับต่อไปเลยครับ 0.5 ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าลาซิโอจะบุกมาชนะได้3-1 หรือ 4-1 นี่แหละครับ ครบแล้วครับ7คู่ครับทีเด็ดที่ตาหมานำมาวิเคราะห์ให้ทุกวันนะครับข้อมูลสดๆใหม่ๆมาอัปเดตทุกวันครับถ้าไม่เชื่อลองติดตามกันได้นะครับลองตามกันได้เลยครับสำหรับนักลงทุนครับ แต่บอกเลยนะครับการพนันไม่มีคำว่า 100% นะครับต้องใช้สติก่อนสตาร์ททุกๆครั้งนะครับ ใช้สติในการเล่นในการลงทุนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าท่านใดสนใจเข้าร่วมกลุ่มดีๆนะครับกลุ่มของตาหมานะครับมีฟุตบอลโครงการมีฟุตบอลเดี่ยวให้นะครับ มีเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับฟุตบอลที่เราให้ไปในกลุ่มนะครับสามารถดูที่ลิงก์ใต้ล่างวิดีโอได้เลยครับที่ตาหมานปักหมุดไว้ให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของตาหมานด้วยนะครับ ย้ำนะครับกลุ่มนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับติชมกันได้ตาหมานจะรับฟังนะครับอาจจะมีพูดไม่ค่อยรู้เรื่องกันบ้างนะครับเพราะว่าลิ้นมันรัวนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ก็คงครบถ้วนแล้วครับสำหรับข้อมูลที่ให้ไปแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ